ส่วนตัวผมเองผมสนใจอยู่แล้วว่าคือเราขับรถเป็นตั้งแต่เด็กๆแต่ก็เราไม่รู้แบบตามทฤษฎีที่มันถูกต้องว่าเราควรขับรถแบบไหนให้มันปลอดภัยให้มันถูกต้องตามหลักสูตร
ที่หนึ่งมาแนะนำอ่ะตอนแรกเก๋ก็แบบไม่ค่อยเชื่อเก๋บอกว่าอย่างเราใช้ทางด่วนอะไรเงี้ยบางทีมันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินนะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไรแล้วเรา control มันได้หรือเปล่า คือจริงๆเกินคาดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
เปลี่ยนมุมมองไปเยอะ
ใช่เปลี่ยนมุมมองเลยแล้วก็จริงๆเหมือนถ้าหากมันต้องเกิดเหตุแล้วไปด้นเอาหน้างานอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเสียหายเยอะกว่านี้
แค่อยากรู้ว่ามันมีอะไรมากกว่าที่เราเคยขับรถเป็นแต่ปรากฏว่าพอมาแล้วเราได้เจอทักษะเทคนิคบางอย่างซึ่งหาเรียนที่อื่นไม่ได้หรือบางทีความเร็วอะเราขับข้างนอกความเร็ว100 120แต่พอมาขับในเนี้ยแค่50 60แต่ว่ามาการ change lane อย่างเงี้ยสำหรับผมเป็นอะไรที่แบบ ประสบการณ์สุดยอดมาก
ถ้ามีคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยคิดว่าจะ recommend ให้มาเรียนเลยค่ะเพราะว่ามีประโยชน์จริง